สวัสดีค่ะ แม่ตะวันทำเกษตรค่ะ วันนี้พามาดูลุงค่ะกำลังทำพื้นที่ตอนตรงนี้เราจะปลูก ยอดฟักทอง อย่างยอดแล้วก็อย่างลูกกันค่ะ ลุงกำลังไถแล้วเดี๋ยว ไถก่อนแล้วเดี๋ยวจะคาดนะคะ คาดแล้วก็ จะ วางแป๊บตะล่อนเลย แล้วเดี๋ยวเราจะมาขุดหลุมปลูก เม็ดผักกัน ลุงกำลังไถไปเรื่อยเลยค่ะ ต้องไถพรวนดินมันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ปุ๋ย ขี้ไก่ พรวนดินให้มัน ซุยหน่อย ให้มันร่วน เวลาเม็ดผักขึ้นมามันจะงามนะคะ เพื่อนดูลูกมะเขือ ออกลูกเต็มเลยค่ะมองไปก็เห็นลูกแล้ว เต็มเลย หนูก็เป็น สวนชมของเราค่ะ ลุงก็ไถมาใหญ่ มาแล้วค่ะ เป็นวิถีชาวบ้านเนาะ ชาวสวน ลุงกินน้ำก่อนอะ กินน้ำก่อน ลุง แดดมันร้อน
อืม ดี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 
เย็นชื่นใจไหม
ดีดีดี ร้อนร้อน
มาเดี๋ยวหนูช่วยถ่ายเอง ตอนนี้เรากำลังคาดค่ะ เราถ่ายไปแล้วเราคาดนะคะ เพื่อนๆดู ลูกมะเขือ ยาว มันโดกมากเลยพันธุ์นี้ค่ะ เต็มเลย เมื่อวานนี้เราก็เด็ด เต็มต้นเลย ดูต้นนี้ เราปลูกไว้กินแต่มันออกเต็มเลยค่ะ เนี่ย นู่น ชะอม มันชอบแสงแดดนะคะเนี่ยวันนี้แดดแรงมากเลย มันชอบแดด มันได้กินแสงแดดแล้วก็ปล่อยน้ำเนี่ยยอดดูดิ จะช่วยลุงไถ แต่ไถไม่เป็นหรอก <laughs> ไปทำท่าจับรถไถเขา จะขำอยู่ทำไม่เป็น อ่ะเดี๋ยวหนูลองดิ
ผมจะปวด
อ่ะนิดเดียวนิดเดียวอ่ะ